สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับพบกับผมปูนะครับผมในรายการช่องของบ้านปูนะครับอันนี้เป็นภารกิจยามเช้าของผมทุกๆวันนะครับผมผมตื่นนอนขึ้นมานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ต้องลงมาที่ลานจอดรถของบ้านตัวเองนะครับผมก็จะมาทำการดูแลนะครับรถยนต์นะครับของเราที่เราใช้งานนะครับรวมถึงจอดโชว์ไม่ได้ใช้งานอย่างเช่นคันนี้นะครับจอดมาจะปีกว่าแล้วนะครับก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลยครับแค่สตาร์ทรถเล่นอยู่ในหมู่บ้านนะ ก็ มีรถก็ต้องดูแลนะครับมันก็เหมือนคนเราต้องแต่งตัวนะครับดูแลสุขภาพนะครับผมส่วนผมนั้นชอบในเรื่องของสีดำ นะครับผมแล้วก็เรื่องสมรรถนะของช่วงล่างนะครับเพราะฉะนั้นรถสีดำต้องดูแลมากเป็นพิเศษเช็ดทำความสะอาดแล้วก็แว็กทุกวันนะครับอีกคันหนึ่งก็อยู่ที่ร้านมอเตอร์ไซค์ก็อยู่นู่นสีดำหมดเลยนะครับเพราะนั้นเราชอบสีดำเราต้องดูแลหนักกว่าคนอื่นนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับอ่าเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็คือวันนี้จะมีพี่ๆนะครับสองคันนะครับเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาแล้วนะครับว่าจะเข้ามาปรับปรุงช่วงล่างนะครับผมก็คือเป็นคันหนึ่งเห็นว่าเป็น มิว เอ็กซ์ นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับส่วนอีกคันก็จะเป็นตัวของ Pajero นะครับ All New Pajero หรือเปล่าหรือว่าเป็นตัว New Pajero นี่แหละครับก็คือ จะเข้ามาสองคันมาทำการให้ผมปรับเซตช่วงล่างให้นะครับก็คือจะให้ทำการเปลี่ยนโชคอัพให้นั่นเองนะครับผมก็คือต้องการความนุ่มนวลมากขึ้นคันแรกเขาบอกเขาไปทำมาที่สองที่แล้วแล้วทีเนี้ยมันก็ไม่จบตั้งแต่ตอนป้ายแดง นะครับผมก็เลยตัดสินใจก็มาหาผมดีกว่านะครับส่วนคันที่สองก็พูดคุยกันมาเป็นปีแล้วล่ะแล้วก็แวะเข้ามานะครับต้องการความนุ่มนวลขับขี่ให้สบายแล้วก็นิ่งนะครับผมก็บอกว่าโอเคเข้ามาเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมก็ตามคิวเลย ทีนี้ผมก็อาจจะจัดการให้แต่พี่เขามีคำถามนะครับว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเปลี่ยนโชคนะคุณปูแล้วต้องทำการ เปลี่ยนสปริงไหมนะครับผมเพราะว่า อ่ารถผมน่ะเห็นคนอื่นน่ะรถเพื่อนก็ไปทำมาต้องเปลี่ยนสปริง นะครับผมผมก็เรียนแจ้งอย่างนี้นะครับในเรื่องของสปริงน่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกๆคันนะครับแต่ถามว่าควรจะเปลี่ยนไหม มันก็ก็ตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ว่าควรจะเปลี่ยนนะครับแต่ทีนี้ผมจะมีหลักเกณฑ์แบบนี้ง่ายๆนะครับก็คือว่าในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนสปริงนะครับผมผมจะแนะนำไปกับลูกค้าทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนสปริงว่าอ่าเราขับรถแบบไหนนะครับส่วนใหญ่ถ้าขับรถแบบไม่เร็วมากหรือว่าเร็วเป็นบางครั้งนะครับเร็วในบางครั้งก็คือ อ่าเขาเรียกแซงช่วงแซงช่วงอะไรหรือว่าบนทางด่วนหรือว่าทางเรียบๆที่ต้องการความเร็วขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็พอประเภทนี้ผมเรียกว่าเร็วเป็นบางครั้งหรือว่าไม่ได้เรียกว่าเร็วเลยก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นพวกนี้ ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนสปริงนะครับผมเพราะการเปลี่ยนสปริงนั้นมันจะเพิ่มค่า K เข้าไปนะครับก็จะทำให้รถโดยปกติที่ยังไม่มีโช้คนะมันก็จะแข็งขึ้นปกติอยู่แล้วนะครับผมส่วนพอเราเปลี่ยนสปริงเข้าไปเนี่ยรถมันก็จะมีค่า K ที่สูงขึ้น มันจะเหมาะกับคนที่ขับรถประเภทขับเร็วแล้วต้องการที่จะลูดนะครับหรือเหินคอสะพานมาแล้วก็ลงมาเนี่ยพวกนี้ถ้าเป็นการขับแบบนี้บ่อยๆผมก็จะแนะนำให้เปลี่ยนสปริงนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกที่แบบวิ่งทางเรียบแต่ต้องการแบบ ความเร็วสูงจริงๆก็คือมุดซ้ายมุดขวาแล้วรถโคลงตัวได้น้อยลง น้อยลงนะครับพวกนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนสปริงเพราะฉะนั้นสองคันที่จะเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องพูดคุยกันก่อนแล้วก็จะแนะนำกันหน้างานเลยนะครับสปริงเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงก็จะเป็นแบบ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับเห็นแดงๆอยู่เนี่ย ก็คือเราจะเปลี่ยนสปริงนะครับถามผมเปลี่ยนสปริงทำไมรถผมเนี่ย ขับเร็วเหรอผมบอกก่อนผมไม่ได้ขับเร็วนะผมเป็นแค่ชอบนิ่งๆนุ่มๆเพราะว่าเจอเนินเจออะไรผมก็หยอดแต่ที่ผมต้องการ ใส่สปริงเข้าไปกับคันนี้ก็เพราะว่ารถมันมีน้ำหนักมากเพราะนั้นรถมีน้ำหนักมากก็ต้องมีเรื่องของสปริงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมเพราะจะทำให้ตัวรถนั้นคงตัวน้อยลงนั่นเองนะครับก็การเปลี่ยนสปริงก็ตามที่ผมแจ้งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูพี่สองคันที่หน้าร้านกันเลยนะครับว่าถ้าเขาเข้ามาผมจะแนะนำให้เปลี่ยนสปริงกับคันไหนหรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปตามต่อกันที่หน้าร้านนะเดี๋ยวผมต้องขอตัวทำความสะอาดเช็ดถูบำรุงน้องๆก่อนนะครับส่วนคันนี้เนี่ย ก็เสียดายอยากรับดูแลต่อไหมผมไม่ได้ใช้เลยนะไมล์ก็ไม่เยอะ เจ็ดหมื่น กว่าโลเองถ้าสนใจก็ทักกันมาได้นะผมจอดไว้อย่างเงี้ยเช็ดถูทุกวันนะครับมันเหนื่อยนะครับก็เป็น เอเวอเรสต์ สองจุดศูนย์ นะก็ขับสองถ้าพี่ๆท่านใดชอบแล้วติดตามกันมารถผมไม่ได้ลุยหนักไม่ได้ใช้งานแบบเป็นประจำเอาไว้ใส่โชว์แล้วก็ขับเล่นรับแม่แต่วันนี้แม่ชอบคันนี้มากกว่าก็เลย เอาไว้ขัดถูวันนี้เดี๋ยวเราไปดูสองคันที่จะมากันก่อนเลยไปครับ โอ้ยเหนื่อยเช็ดต่อ ทำไมพี่ถึงมาเปลี่ยนโช้คอ่ะ
มัน การขับมันโยนโยนย้อยๆครับผม
หนีเมียมาเปล่า
ไม่ได้มีหนีครับ แค่หลอกมาเฉยๆ
อ๋อหลอกมาเฉย
หลอกมา
ได้ได้เดี๋ยวไปลองจุดโปรโอเค
ชุดโปรครับ ห้าพันหนึ่ง
อ่าห้าพันหนึ่งนะ
แต่ แต่แต่ แต่ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
โอเค <laughs> เดี๋ยวไปลอง ครับ อ่า ต้องขอนิดนึงพี่ ใช้ปรับในแอปเอาพี่ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับวันนี้นะครับผมการปรับปรุงช่วงล่างนะครับให้กับพี่ๆนะครับทั้งสองไม่ใช่สองสี่สามท่านมีอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาตอนท้ายก็อาจะเป็นเจ้าตัว Camry นะครับมาโหลดลงนะครับคือของเดิมเตี้ยไม่พอต้องการจะเตี้ยแบบมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพนะครับก็จัดให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าสปริงโหลดนะครับคู่กับเจ้าตัวโชคนะครับผมของเทอินนุ่มหนึบเตี้ยกันตามใจที่ต้องการเลยนะครับผมครับอย่างที่บอกนะครับคันแรกนะครับที่เข้ามานะครับก็จะเป็นตัวคันของ New X นะครับที่บอกไว้ตั้งแต่ก่อนเปิดคลิปว่าบางคันเหมาะสมกับการใส่สปริงบางคันไม่เหมาะสมกับการใส่สปริงผมก็จะแนะนำกันไปตามคันๆนะครับผมอย่างสองคันนี้นะครับคันแรกนะครับทำไมถึงแนะนำให้ใส่สปริงในตัวของอ่า MU-X นะครับผมเนื่องจากว่าคันนี้คุณลูกค้าหรือคุณพี่เขาเนี่ยบอกว่ามีความต้องการนะครับที่จะขับต่างจังหวัดนะครับผมไปชัยภูมิบ่อยนะครับแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะครับเนื่องด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะครับผมและจะต้องมีการนั่งเต็มคันบ่อยๆนะครับส่วนการนั่งสองคนนั้นมีในในกรุงเทพหรือในเมืองเนี่ย <coughs> มีน้อยนะครับส่วนใหญ่จะนั่งอย่างต่ำคือสี่คนถ้าเต็มคันคือหกคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะผมก็แนะนำว่าให้ใส่สปริงไปเลยนะครับเพราะเป็นเรื่องของการรองรับน้ำหนักที่จะเพิ่มขึ้นนะครับค่าความแข็งของสปริงไม่มีผลกับการรับน้ำหนักเพราะว่าน้ำหนักนั้นถูกชดน้ำหนักที่จะกดลงถูกชดเชยด้วยตัวสปริงที่เราใส่ให้แข็งขึ้นเพราะฉะนั้นรถก็จะไม่มีอาการท้ายห้อยนะครับบวกกับพี่เขา ชอบขับรถที่ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักในการนั่งเต็มคันไปอันนี้บอกเลยว่าเหมาะสมในการใส่สปริงแน่นอนนะครับส่วนอีกหนึ่งคันนะครับปาเจโร่นะครับทำไมถึงอันนี้ไม่แนะนำให้ใส่สปริงทั้งๆที่ตอนแรกพี่เขาก็อยากจะใส่สปริงเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นคันแรกใส่ไป Full Send แล้วมันสวยใช่ไหมอ่าต้องบอกก่อนเลยว่าคันหลังเนี่ย ที่ไม่ใส่สปริงเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับพี่เขาเน้นขับแค่ หนึ่งถึงสอง คนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น้ำหนักบรรทุกมีไม่มากแล้วนานๆครั้งพี่เขาบอกถึงจะนั่งเต็มคันสักหนึ่งครั้งนะครับในรอบหนึ่งเดือนก็อาจจะมีสักประมาณ ครั้งหนึ่งถึงสองครั้งนะครับ เพื่อไปเที่ยวต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจึงบอกว่าอ่ามันไม่จำเป็นนะครับ ผมด้วยพื้นฐานของรถด้วยเป็นรถขับสี่อยู่แล้วนะครับ การที่สปริงของรถขับสี่อ่ะมันแข็งกว่ารถขับสองโดยปริยายอยู่แล้วนะครับ เล็กน้อย เพราะฉะนั้นสปริงจึงไม่แนะนำให้เปลี่ยนก็แนะนำให้ใส่แค่โช้คเข้าไปนะครับหนึ่งชุด แต่ว่าถ้าในกรณีที่ว่านั่งแล้วนะครับท้ายมันห้อยเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนสปริงไปใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะไปปรับเพิ่มเติมเอาที่ตัวของโช๊คอัพได้นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับโช๊คอัพสองคันนี้ที่วันนี้ใส่เข้าไปนะครับ เป็นโช้คที่มีระบบ sub tank นะครับผมก็คือช่วยในการพยุงตัวหรือว่าช่วยในการยืดยุบได้ดีกว่าโช้คที่ไม่มี sub tank อยู่ประมาณนึงนะครับผมแต่ตัวนี้วันนี้พิเศษนะครับก็คือตัว sub tank ตัวนี้สามารถที่จะปรับนะครับค่าแรงกดหรือค่า compress นะครับได้ถึง สิบสอง ระดับนะครับ เรียกได้ว่าก็ไปปรับกันให้ชื่นใจเลยนะครับผมก็ใช้ในการเดินทางก็ได้นะครับ ใช้ในการ ใช้งานทั่วๆไปก็ได้ หรือใช้ในการขับขี่ให้มันสนุกขึ้นก็ได้นะครับ ชุดนี้นะครับก็ได้จัดกันไปให้แล้วนะครับ กับโช้คของอ่า วาย เอส นะครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสามคนมากนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ที่ร้านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่หากถูกใจนะครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปในการแก้ไขปัญหาช่วงล่างให้กับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพจของร้านบ้านปูจะได้มีเพื่อนๆอยู่เป็นกำลังใจกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ